รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งเกียร์ Auto 7 Speed ให้ชมนะคะ มาด้วยราคาหลักหมื่นค่ะ มองหารถไปใช้นะคะ สามารถเลือกชมหน้าช่องกันได้นะคะ มีทั้งรถเจ้าของขายเองและรถนายหน้าขายทั้งพ่อค้าก็มีค่ะทุกท่าน มีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบด้วยนะคะ สนใจคันไหนติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนั้นๆนะคะ ในคลิปนี้ค่ะเป็นรถ HONDA CITY ZX รถยนต์ปี 06 เกียร์ Auto 7 Speed เครื่อง 1.5 VTEC ค่ะ เครื่องนิ่ง ๆ ทนทานด้วยนะคะ ภาษี 68 สีสันรอบนอกตามอายุ ช่วงล่างดีกระจกเป็นไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง 4 บาน แอร์เย็นล้ออะไหล่มีให้ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ มองข้างไฟฟ้านะคะ รถสวยเดิมๆ พร้อมขับใช้งานค่ะทุกท่าน เอกสารพร้อมโอนด้วยนะคะ 75,000 บาทตามสภาพรถมือสอง สนใจทักนัดล่วงหน้าเพื่อเดินทางไปดูรถได้ที่ปทุมธานีแถวตลาดพูนทรัพย์ค่ะ โทรคุยก่อน โทรนัดด้วยตนเอง และอย่าลืมไปดูด้วยตนเองด้วยนะคะ จะได้ตรวจสอบ เลขเครื่องเลขตัวถังตัวรถนะคะ และเอกสารด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรง แอดมินไม่ใช่ผู้ขายเพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ